ทำแล้วก็ไม่ใช่ว่าตั้งแล้วอย่างเดียวนะคะ มีโซ่ล่ามค่ะ อันเบ้อเร่อเท่อเลยจ้ะ ป้องกันขโมยนั่นเอง ดูบรรยากาศ ต้นไม้ที่ตัดช่วงต้นหน้าหนาว ปลายหน้าร้อน ตัดแบบนี้ก็สะอาดได้นานนะคะ ไม่ขึ้นเลยเห็นไหม ต้องรอให้หน้าร้อนเข้ามาอีก เขาถึงจะขึ้น เห็นบ่ โอ้ ต้นหญ้าจักหญ้าอีหยังจ้ะนะ โกโดเกเรอยู่ สาวผู้ไทยไม่รู้ว่าหญ้าอะไร แต่แถวนี้ก็จะมีแต่หญ้าแบบนี้แหละเต็มเลยจ้ะ ฮะ พุ่น เด็กๆ เด็กๆถีบจักรยานออกกำลังกาย สาวผู้ไทยจะพาไปดูท่าเรือ มีเรืออยู่ลำหนึ่งแผ่แว่อยู่ <laughs> มีเรืออยู่ลำหนึ่งจอดพะแวอยู่นั่นน่ะ ไปพาไปดู โอ้ หนาวจ้ะ เดินออกกำลังกายก่อนจ้า สูดบรรยากาศนิดหน่อย สิเป็นสั่นๆ แน่เจ้าจ้ะ เดินเร็วก็จะสั่น รอเขาเปิดซาวน่าให้ร้อนๆ แล้วก็จะเข้าไปซาวน่า ซาวน่า สระผม กลับไป กับคงกับข้าวก็ทำแล้วเรียบร้อยวันนี้ เตรียมแล้วเรียบร้อย อะไรแล้วเรียบร้อย กะว่าซาวน่าเสร็จแล้วอะไรแล้วก็คือกลับไปกินข้าวเลย โอ้ มีนก มีนกเป็ดน้ำ โอ้ย ท่าเรือ